ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Discord ของ Manhwa Legend กันอีกเช่นเคยครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ เรียกได้ว่าหลักขึ้น หก เดือนเลยนะ คือ ห้า เดือนย่าง หก เดือนนะครับผม ก็สำหรับคนที่ยังรออยู่นะสำหรับ Manhwa Legend Tower Defense หรือว่าเป็นแบบพวกเว็บตูนกาเกานะครับ จากอ่าพวกการ์ตูนจากฝั่งเกาหลีเขานะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายังเป็นการ์ตูนที่ ตีคู่มาเลย ตีคู่กับ เอ่อมังงะของญี่ปุ่นอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Manhwa ซึ่งมันเป็น map เดียวตอนนี้แหละ ที่จะนำเกี่ยวกับ Manhwa ที่เป็นจริงเป็นจัง ไม่ใช่แบบ Solo Leveling มีความเป็นแอนิเมชันแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ แต่ Manhwa เนี่ย Manhwa Legend เนี่ยเขากลับมาประกาศอีกครั้งนะครับ เรามานั่งย้อนดู sneak กันอีกเช่นเคยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็คือเปลี่ยนโลโก้โลโก้มาอยู่กัน แล้วก็มีล็อบบี้ที่เป็นล็อบบี้ตัวที่ทุกคนว้าวไปในช่วงที่ไม่มีอะไรเล่นกันนะครับ แล้วตั้งแต่ที่ Anime Adventure กลับมาก็เรียกได้ว่า map ก็ห่างหายกันไปอย่างยาวนาน แล้วก็ออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อย เขาบอกว่าเขาวางแผนว่าเขาจะเปิดตัวในช่วง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำการเลื่อนมาจน สองพันยี่สิบห้า เหมือน ตัวเขาก็ take ตัวเขาเองว่ามันเป็น map นอกกระแสที่ไม่ได้มีใครรออะไรมากขนาดนั้นเหมือน map อื่นๆ แต่พอเปิดตัวมาเนี่ยยังไงก็คงมีคนให้ความสนใจเยอะ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนจากทางเกาหลีซะเยอะไม่ใช่การ์ตูนจากทางแบบญี่ปุ่นอนิเมะอะไรอย่างนั้นนะครับ มันก็จะเป็นมีโชว์มาจากเรื่องอ่า Tower of God อะไรหลายๆเรื่องนะครับ Solo Leveling ก็อยู่ในนั้นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขาประกาศว่าอะไรบ้างสำหรับ Manhwa Legend นะครับ Big Update จาก Manhwa Legend Team นะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พวกเรารู้นะครับว่ามันเป็นเวลามากกว่า ห้า เดือนไปแล้ว ก็ที่เราอัปเดตสิ่งต่างๆเกี่ยวกับภายใน map ของเรานะ และพวกเราต้องการที่จะเกริ่นก่อนนะครับว่าขอโทษจากใจเลยครับ เขาบอกว่าขอโทษด้วยความสุดซึ้งเลยนะ พวกเราเนี่ยเงียบหายไปอย่างยาวนาน แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องอดทนรอและบางคนก็ยังคง support พวกเราอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆ มันมีความหมายกับพวกเรามากๆ และพวกเราเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าพวกคุณยังจะรอเกมของเราอยู่นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยของ Manhwa Legend Team เนี่ยยังคงทำงานกันแบบไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยเลยนะเออ เราเนี่ยเออนับวันรอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่ชั่วโมงผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะยังคงมี passion อยู่ ยังคงที่จะสร้าง Manhwa Legend นะครับในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็เราเนี่ยเงียบหายไป แต่จริงๆก็มีเหตุผลที่ดีเหมือนกัน คือเรากำลังจะมีอัปเดตที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ผลงานที่เราเงียบหายไปทำมาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ เขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างกับ Manhwa Legend นะครับ ดังนั้น พวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะแชร์เกี่ยวกับเอ่อต้องการนะเหมือนต้องการที่จะแชร์เกี่ยวกับวันเปิดตัวนะครับ จริงๆเนี่ยหมายถึงว่าแชร์เกี่ยวกับวันเปิดตัวคือเล่าให้ฟังนะครับผมเขาบอกจริงๆเนี่ยพวกเราตั้งตั้งใจไว้ว่าใน สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราจะเปิดตัวเกมของเราแล้ว แต่สุดท้ายคือมันก็มีปัญหาที่ยากลำบากนะครับ ก็เลยต้องตัดสินใจใหม่ที่จะดันวันเปิดตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นไปในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่เราจะตัดสินใจอะไรอย่างนี้เนาะ แต่มันก็ยังมีคนที่ยังเชื่อและชอบใน Manhwa Legends อยู่หรือก็หลายๆคนที่เขาอยากจะเล่นเกี่ยวกับ Manhwa Lukiss M อะไรพวกนี้ หลายๆคนยังคงอยากจะเล่นอยู่เนาะ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะทำให้ Manhwa Legends เนี่ยออกมาในลักษณะของคุณภาพที่ดี ให้ดีแบบดีดีสมควรแก่การที่มันเป็นมังฮวานะครับ พวกเราเนี่ยตัดสินใจแล้วแล้วก็เราก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่จะโชว์เกี่ยวกับ ช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่ พูดคุยกับ community ให้มากขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะเขาบอกในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อน community ของ Manhwa Legends ให้โตก่อนที่เกมมันจะเปิดตัวเนาะแล้วก็คาดหวังว่าจะมีอะไรอัปเดตมาให้ดูอีก แล้วก็จะมี Sneak Peek ให้ดูอีกนะครับผม และอาจจะมีเซอร์ไพรส์บางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากที่พยายามจะเข้าใจแล้วก็สนับสนุนตัว Manhwa Legends มาโดยตลอด พวกเราจะทำให้เหตุผลที่พวกคุณรอเนี่ย เป็นจริงอะไรแบบนั้นประมาณนั้นนะครับ ก็คือพยายามจะทำให้ได้นะ แล้วก็อีกไม่นานนะครับ เขาก็บอกว่า สามารถแชร์ไอดงไอเดียอะไรเงี้ยจากช่องในในช่อง question ได้นะครับเออช่องถามคำถามเนาะอืม ก็จากทีม Manhwa Legends นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Manhwa Legends ที่ผมมาอัปเดตอยู่อะผมก็มองว่ามันก็เป็นอะไรที่สมควรค่าแก่การรออยู่นะ เพราะว่าเป็น map ที่นอกกระแสผมมองว่าถ้าทุกคนแบบเบื่ออนิเมะก็อาจจะเป็นอีก choice หนึ่งสำหรับ map ที่ ไว้เล่นกับมังฮวาเนาะจริงๆผมก็อ่านมังฮวาหลายเรื่องหลายๆคนก็น่าจะอ่านนะครับจากตัวแอปเว็บตูนเนาะ ก็มันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจที่มีสิทธิ์ที่จะมาลงในเกม Tower Defense ที่เราชอบ ผมก็เลยยังคงอัปเดตอะไรที่มันน่าสนใจอย่างนี้มาให้เพื่อน ๆ ดูอยู่ แล้วก็คิดว่าถ้ามันสนุกมันก็น่าสนใจ หรือมันอาจจะเป็นแนวใหม่ที่แอนิเมะไม่มีมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิป Manhwa Legends ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามมาคุยข้างล่างได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย